หมู่นี่มาบ่ทันหอมแก้มเดี๋ยวเดี๋ยวสิลงไปหอมแก้มเดี๋ยวจักหน่อยเด้อโอ้ยสาวนี่ก็บ่ได้
หอมแก้มน้องพี่ หอมจะไปหอมยังเล็กหน่อยหอมข่อย เอาขอพัดลมเนี่ยแม่เจ้าภาพเฮา ว่าเป็นฝนตกดินเลยได้ดิ อ่อน พัดลมเนี่ยลูกละตัวหนึ่ง พัดลมตั้งก็ได้พัดลมยังก็ได้เหือย่อย สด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 เอา ยืนสักลากนี่บ่แม่นหางเครื่องนี่หมอลำ หมอลำเบิด ลูกศิษย์แม่ท้องแปลนนี่ล่ะฝึกให้เป็นหางเครื่อง อ่าบัดย่ามนั่นกะพี่น้องอยากฟังโอ้ยอยากฟังสาวนี่สาวนี่สีเอาเด้อ เดี๋ยว สีเอาสีเอา มักใครก็สีเอา คอยมักผู้นี้ คอยสีสีเอา คอยสีสีเอาผู้นี้ กับผู้นี้นี่ บอกกันสีสีเอากับผู้นี้ พัดลมดูลาพัดลมพัดลม ออนไลน์ ฝนใหญ่สิมาอยู่น้ำน้ำกลนของว่าบางเว้นตกเฮือนเจ้าของ สองชั่วโมงกับบ่เศร้า มาเสียเสียวต้องเกิดพร้อมกัน พี่น้องเอ๋ย ไปได้นอ ตาว่าสาวท้องเป็นเท่าอยากจุงแขนมาเบิง บาดว่ามาหอดแล้วมันหลุดเท่าอีหลี มาสั่งเท่าเลย แย่งแวนเบิงเจ้าของกูเท่าก็เมื่อวานกว่านี่เขาว่า เมื่อวานก็จังบ่เท่ามื้ออื่นยังสิเท่าแห้งกว่านี้
เจ๊เจ๊ พี่นาเท่ากว่านี่เด้
บ่
เออ
บ่
เป็นอย่างสัตว์
บ่เท่า
บ่เท่านั่งอยู่ซื่อตัว
นั่งนั่งอยู่ซื่อๆบ่
ซื่อบ่ให้มันไปใส่แม่นบ่
บ่ต้องเฮ็ดหยัง เขาฮู้ว่ามันสิเท่าแล่นเข้าป่ายาง
เออ
เนาะ
สิมมมันอยู่แหละเอาไป เอาไปบ่แดงต่อยสิรัดอยู่หั่นละ
อันนี้พัดลมอยู่กับบ่มาเปิดให้แม่ ก็กี่ทีแท้เวทีนี่วะ ไม่ก้องเจ้าภาพบ่ โอ้โอ้ยขอบคุณจ้ะนะ ผู้ขาพันมาดาลูกหลาน อ้าวผู้สาวไปนั่งเลยลูกละ ไอ้ผู้เฒ่าซะก่อน จังค่อยให้ผู้สาว เออยังห้องแนวแล้วที่ถือ โอ้ยมีแห้งไว้อ้าย เออ โอ้ยเอามีแห้งอีกดีจ้ะล่ะ เห็นบ่อ้าย แสดงว่าเหม็นพะโล้ ทำไม หนูหนูเนาอยู่หัน โอละดอ เอาละวะละวะสาธุสาธุละสาธุละกุกุสันโธ โกนาคามโนกัตตโปโคตโม อาริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธยงมาปกมาบัง พลตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ทั้งคุณแก้วตามประการคุณบิดามารดอน คุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาบัง ให้ผู้กาลำมวนในคืนนี้ โอ ละโน นวลนวล แม่นว่าคุณนายคาตาทุเดอขาที่ย่อมือนอมย่องมือนอมจุริก่อนกว่าเอาสาวดีได้หนักนอที่ย่อขึ้นใจหัวคุณพระพุทธที่ย่อขึ้นใจเตียนคุณพระธรรมที่ย่อขึ้นใจเก่าคุณพระสังฆเจ้ามาเขาเรียนบางผู้อาตั้งว่าว่ามืดขึ้นพวกก็ยืนเดินผ่านซอยเนมน้ำกองกับน้ำเดือกับตาสนาดีเจ้าผู้เนื้อหัวพองมี พ่อแม่ขอให้มาซอยป้องป้องเอาดูทางคุณนาคน้ำไต่แผ่นธรณีคุณนาคน้ำไต่แผ่นธรณีขอให้นำมาปลุกซอยปองนำปองกันนั่นเดือบาทจะโยนางโยนนางย้อนผู้ใจให้ก่อนให้แตกปืนให้มาดังมืดมืดให้คนยองตัวเดินคงเขตแค่ไหนมาซอยมาสู้ให้มาดูมาเนี่ยปัญหาลำหรือก่อนก่อนลำขาให้ไรที่มาประนำแกงก่อนลำขาให้ไรที่มาประนำแกงบัดยกแข้งยกขายออกแจงมาป้าปานเกี่ยวมาดีในมือนี่ให้ลำมวนเกิดเขาในมือนี่ให้ลำมวนเกิดเขาเมียนบักได้ที่มาเทียมอยากให้มันลำใดคุณทั้งหลายให้มาปลุกมาป่องตะกุนอ่อปองคุณทั้งสองคือพ่อแม่ผู้ขาตรงใจลำเก่งตาทูเดือผู้ขาลำเจ้าเราแจ้งเจ้งทองแจ้งใจว่าอันใดบ่มีขายขาดลงตินบันหมอนั่นโนหมอนั่นโนหมอผู้ใส่มาลำสู่ ลำสู่ให้ยืนใจเจดีให้คนเฮตึงตึง ตึงตึงให้คนเฮตึงตึงทองเปลี่ยนน้องอีกหลาย หยุด จะมาหำน้อยแท้จะมาหำน้อยแท้ หน่อยเหยียบทิพ เอาไว้แต่หำ เอาไว้แต่หำใหญ่ หำหน่อยเหยียบทิพเลย บ่ท่านได้จับเดี๋ยวบันลงจึงสิจับ หนึ่งสองสาม สามสี่คนอยู่หัน นั่งอยู่หันอย่าไปใส่จักหน่อยมีไงท้องแปนสิลงไปบายหำ ข้ามเบิงนะข้ามเบิง มันตีงบ่ เออมันมันน้อยบ่น้อยก็บ่ว่าดอกขยันมันบ่ตีงหันนะ แต่ก็บ่แน่ดอกหาถือมือหมอลำเนาะ หามตื่น เอาละมือสินิ้วผู้ขาขอน้อมนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์ ที่มาเป็นประมุขประธานอยู่ในงานของคุณพ่อเจ้าภาพคุณแม่เจ้าภาพของเฮาในค่ำคืนมือนี้ในวันนี้ แม่ท้องเปลี่ยนขอน้อมนมัสการ และก็มือที่นิ้วผู้ขาขอกราบขอบคุณขอบคุณ เจ้าภาพศรัทธา คือยางคือยางลูกสาวคุณพ่อทอง ลูกสาวลูกเขยลูกชายลูกสะใภ้ ล้วนแล้วจะเป็นเจ้าภาพ ทำบุญ ฉลองครบรอบเก้าสิบเก้าปี อร่อยเก้าสิบเก้าเด้อพอเอาอีกร้อยปี เนี่ยมึงก็เป็นตาเล่าถึงอยู่หรอกเพราะว่าเนื้อหนังมั่งตังเราก็ซุ่มอยู่ ก็ยังบ่มีผัวอยู่ก็คือสวยเอาเล่าซะบ่ ถือโอกาส ข่อยกระเทาเจ้ากระเทาเนาะ บ่ต้องหวังแนวอื่นดอก ได้ยินบ่ละอีพอทอง สาวทองแปนบ่มีผัวเด้ สิบ่ขึ้นได้บ่นิ่งๆดองๆได้บ่ เอาละมือสิบนิ้วผู้ขาขอ ไหว้พ่อกำนัน ไหว้พ่อใหญ่บ้าน ไหว้พ่อผู้ซอย พ่อนายกพ่ออบตพ่อปพล ตลอดคู่ขั้นตำรวจทหารผู้แสผู้สาว ผู้บ่าวผู้แพ้วเด็กเด็กเด็กหน่อย แม่ค้าแม่ขายบ่มีก็ว่าไปเถอะแม่ค้าก็ได้ ว่าได้ล้านผู้เอาเนาะ แม่ค้าแม่ขายสู่ผู้สู่คนแม่ท้องเป็นคอกราบสวัสดีไว้สะก่อน เมื่อนี้เป็นบุญหยัง เป็นงานหยัง หมอลำบ่บอกพี่น้องกับหูจักดีคือยางมือนี่ ฉลองวันครบรอบของคุณพ่อตาทองพันนกของเฮา ต่ออายุให้เพิ่นอีกจังร้อยปี ได้แล้วเก้าสิบเก้า เหลืออีกร้อยหนึ่งปีก็พอสองร้อย ไอเอาทำนั่นอยู่บ่ บ่ยานเล่นขี่เจ้าของบ่ แต่ทำนี่ยังสิพักกันเล่นอยู่เลยก็ซ่อมอยู่ ขี่ออกมาพันจะว่าบังอื้อตัวนี้พันจะว่า สาธุอีพอยอยู่ดีมีแห้ง ให้อายุมันควรยืนตุ่มลูกตุ่มเต้า เป็นโฮมโพโฮมไส้ให้ลูกให้หลาน อีดีตัวละเดี๋ยวเบิ่งเล่าแล้วก็ปิดตา มันซ่อนอยู่ดิเนี่ยหนังมั่งตังเล่า ไอแดง อายืนเอาเด้อน้องสินั่ง แถมพ่อนแล้ว ให้พ่อนอีพอเฮาตัว อีพอให้เงินมาเอาหันพุละร้อยละร้อยละร้อย แถมจบแล้วก็เอามาอีกพุละร้อยละร้อยละร้อย สาธุเด้อคุณพ่อทองคำนน พ่อทองเอ้ยเจ้าน่ะมีใจกว้างบ่หวงเหียนขีดตานีมีใจใสเสียมันในปันแบ่งเจ้าแบ่งทาน สาธุเด้อคุณพ่อ เจ้าเอาเงินมาให้เป็นปัจจัยหลายร้อยบาท อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังพร้อมกระทั่งกวักน้ำให้ใส่ล้นอยู่สู่ยาม เปรียบประดุจดังน้ำใสเปี่ยมสาคร ใสทะล้อนดังนาทีแม่กระแสทั้งหา บุญญานิปฏิตาตานิสุภาพผลเหลือล้นจงนำผลช่วยประโยชน์จงเป็นสุขด้วยเถิดจงประเสริฐเลิศล้ำให้สุขล้นเปี่ยมละดี สุขีที่ข้ายุโก ด้วยอายุมันจัตตโลมีสีคืออายุวันนั่งสุขขังให้แกนมันใบการอย่าโลนเลือง อย่าได้เยียงได้ควายด้วยอายุสังขารเด้อพอเด้อ น้าในพันปีทิพย์อย่าย้อนยังหนังเนื้อ ตาอย่าเสียใส่แจงแหงยังดีอย่ามีลา ตลอดทั้งเกษาให้ยังดำปอดปีขาวฝ่ายเจ้าลายทรง พอท้องเอ้ยแก้วอย่าคดอย่าโค้งโคกโกงอย่างองอน ฟันอย่าควันถอนผุยอยู่ดียังมัน แขนอย่าเป็นห่วงผึ่งผิวพรรณเป็นปังอย่ามีวันเหี่ยวแห้งให้ยังแน่นมันแกนแข็งตายใส่ซองแจ้งอย่ามั่วมืดอึดอัด อย่ามีแนวโสมพลัดขัดใจทลายสิ้นกินหรือนอนมีคนเฝ้าเอามีนกกวนแจง ส่วนว่าเงินนอกบาทแบงให้ไหลเข้า มือละแสนพอทอง พันนบเอ้ยขั้นไปจ้างหมอลำทองแปดไม้ปีนาให้ควยเจ้า แม่ละทอแขน เอ้ยเด้อพ่อเอ้ยเด้อพ่อเอ้ย สาธุ อีพ่ออีพ่อเราก็อยากได้ใหญ่กันแล้วนมมือสาธุเราวะ อันผู้นี้นะนบได้กับนบอยู่นบทะเลก็ยังเห็นกิริอยู่ว่าเป็นนักเดช ก็ยังว่าคอยว่าคือลำมอนดิเออเดี๋ยว มื่อนี้เป็นสลองครบรอบเนาะ ครบรอบเก้าสิบเก้าปี บุญคุณของพ่อมันสำใด เดี๋ยวฟังแม่ท้องแปดสีลองซะก่อน พ่อกับแม่เฮาเลี้ยงมายากจำใด ผู้เป็นลูกเป็นเต้ากตัญญูรู้คุณ ตอบบุญแทนคุณของผู้เป็นพ่อของผู้เป็นแม่ แม่เฮาเพื่อสิ เบ่งออกแต่ละคนเอ็นใหญ่ขาดเก้าร้อยเอ็นน้อยขาดเก้าพันบ่เป็นธรรมดา ใหญ่มาแล้วห้อยคากันอย่าไปเถียงเพิ่นแม้แต่คำเดียวอย่าให้น้ำหูน้ำตาของเพิ่นย่อยเป็นเด็ดขาด ถ้าเฮ็ดให้พ่อให้แม่น้ำหูน้ำตาย่อยไป เกิดไปขาดก็บ่ได้ ค่าตั้งแต่น้ำหูน้ำตา เพราะฉะนั้นแล้วแม่ต้องเป็นที่ลองบุญคุณของพ่อ สาธุเด้อพ่อเด้อ เออ บางทีหับเอาก็มือผู้เบาพี่น้อง สาธุเด้อพ่อเด้อไอ้ดีมีแห้ง ไอ้มันมันยืนยืนให้ตุ่มลูกตุ่มหลาน เออลูกหลานก็ให้มีแต่เจ้าแต่นายเด้อพ่อเด้อ โอ้ยเก้าสิบเก้าเนาะหน้าแดงหุ่นหุ่นอยู่ เนาะเอากันเนาะเฮาเนาะ กอก่อน เออเอ้ยมันกอไปทั้งกระเรื่อง <laughs> เอามาเอาแก้มไม่หอมเนี่ยโอ้ยหอมหอม เออ นี่นี่นี่หอมหอม อันนี้นี่นี่นี่หอมห้าร้อยนี่หอม ให้แต่ผู้สาวหอมผู้บ่าวบ่หอมจักเถื่อ เอาหอมเนี่ยผู้บ่าว โอ้ย เออแล้วบ่กล้าหอมเออ <laughs> เอาใส่เมียเรา เออ เมียกับผู้งามผัวกับผู้งาม เมีย บ่เป็นหยังดอกหอมหมอลำบ่มีปัญหา ไปบ้านนาพวกก็สิหอมเถ่าอื่น มาบ้านนี่พวกก็หอมเถ่านี่ เอาเอาหอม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  แต่แม่นผู้ขาที่บันขี้โยนบาน เออนอนรับเลยพอเด้อ เออเออจ้าถูอีพอเอาให้อยู่ดีมีแห้งตลอดเด้ออีพอเด้อย่างดูดูเลยเด้อพอกินจังสิบ่บวม เอาเงินมาที่ละ ค่าค่าขวดลำมวน ไปนอจะเอาน้องลูก ไปจะเอาน้องลูก มันมวนเด้อบัด